คุณจะเสียใจไปตลอดชีวิตถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้ วันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบให้กับคุณ คุณเจอปัญหาบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณจะไปทางไหนดี ต้องการคำตอบวันนี้ไพ่กำลังจะบอกคุณเรื่องนี้ครับใบที่ 1 บ่งบอกถึงคุณอาจจะคิดเยอะคิดมากระมัดระวังเกินไป คุณเลยทำให้บางอย่างทำให้คุณต้องตัดสินใจนานกว่าปกติ เวลาคุณทำอะไรคุณเลยช้ากว่าชาวบ้าน โอกาสที่คุณควรจะได้กลายเป็นของคนอื่นไปก่อน ใบที่ 2 บ่งบอกถึงคุณจะเจอคนดีๆเข้ามา คนที่เป็นครูให้กับคุณ คนที่เป็นจิตวิญญาณให้กับคุณนำพาคุณไปสู่จิตที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่า ใบที่ 3 บ่งบอกถึงคุณจำเป็นจะต้องมีไฟ คุณต้องเอาชนะคนอื่นให้มากขึ้น คุณไม่มีแรงผลักดัน คุณไม่เจอไฟลนก้นพอ มันเลยทำให้คุณแพ้กับทุกๆสถานการณ์ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลย ทั้งๆที่จริงคุณเก่งกว่าที่คุณคิด และใบสุดท้าย The World คุณเก่งมากๆ และคุณเก่งมาอย่างเสมอมา เพียงแต่คุณไม่เคยออกจากกรอบ คุณเลยคิดว่าคุณเก่งที่สุด แต่จริงๆโลกมันกว้าง แค่คุณลองกล้าออกมา แล้วคุณทำมันอย่างเต็มที่ทำมันอย่างมีไฟ รับประกันว่าสิ่งที่คุณมีมันจะนำพาไปสู่จุดที่สำเร็จยิ่งกว่าเดิม รวยกว่าเดิม เก่งกว่าเดิม และมั่นใจไปกว่าเดิม นี่คือดวงชะตาของคุณ คุณรู้แล้ว แก้ซะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน เชื่อผม เพราะผมมั่นใจว่าคุณเป็นได้มากกว่านี้ เจอกันใหม่กับอาจารย์แบงค์เคลียร์ดวงนะครับ